ครับปัจจุบันก็ประเทศไทยเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมมีจำนวนมากขึ้นทำให้การดูแลรักษาตัวเองหรือการใช้ชีวิตประจำวัน นะครับเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก
คำแรกสุดคือคำคำว่าทรมานความเจ็บปวดอ่ะยืนไม่ได้ มันปวดมากเลยอ่ะปวดปวดแบบทรมานปวดน้ำตาไหลอ่ะ ก็รักษากับคุณหมออยู่ตั้ง หลายปีนะประมาณห้าหกปีหรือไงนี่แหละ แล้วคุณหมอเขาถามถึงการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วป้าก็บอกว่าป้ามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายป้าก็เรียนให้ท่านทราบโดยตรงเลย
การรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายครับซึ่งมีจำนวนค่อนข้างมากทำให้ผู้ป่วยต้องเตรียมมีรับภาระเกี่ยวกับการหาเงินมาใช้ในการทำผ่าตัดนะครับผู้ป่วยก็ต้องตัดสินใจ นานในการที่จะทำการผ่าตัดรับการรักษาเนื่องจากเรื่องเศรษฐฐานะแล้วก็ความพร้อมของผู้ป่วยเองทำให้อาจจะสูญเสียโอกาสในการ ได้รับการรักษาเหล่านี้ได้ ก็จะทำให้ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากมากขึ้น นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่มีต่อปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่สามารถที่จะได้เข้าถึงการผ่าตัดชนิดนี้ซึ่งเป็นการผ่าตัดโดยการเปลี่ยนข้อเข่าโดยใช้ เครื่องคอมพิวเตอร์นำวิถีทำให้การรักษานี้ผู้ป่วยสามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็มีบาดแผลเล็กแล้วก็มีการสูญเสียเลือดน้อยสามารถที่จะกลับเข้าไปสู่ ภาวะปกติใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วมากยิ่งขึ้นเรารักษาผู้ป่วย ทั้งหมดจำนวนสิบรายครับซึ่งการดูแลรักษาของผู้ป่วยทั้งหมดนี้นะครับค่าใช้จ่ายก็ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับเป็นผู้ ดูแลในส่วนนี้ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดข้อเข่าเทียมในปัจจุบัน สามารถที่จะ มีอายุการใช้งานได้ตลอดชีวิตจะไม่กลับมาปวดซ้ำแล้วก็สามารถที่จะ ใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนกับก่อนที่ผู้ป่วยที่ไม่มีอาการของข้อเข่าเสื่อม ได้พูดคุยกับคนไข้ที่ได้รับการรักษาที่ได้ร่วมโครงการนี้มีความซาบซึ้งใจว่าที่ได้ร่วมในโครงการแล้วก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นอย่างมากที่ได้ช่วยชีวิตเขาได้กลับคืนสู่สภาวะปกติอีกครั้งหนึ่ง
ถึงเวลานัดแล้วคุณหมอคนนั้นก็ พูดให้ป้าฟังว่าเออหมอได้ทุนแล้วนะป้าก็ยกมือบอกโอ้โหขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ต่อก่อนป้ามาโรงพยาบาลนะป้า เดินจาก มันจะมาถึงจุฬานะป้าต้องพักตลอดเลยอะ พักเอามือเกาะราวไว้พัก พอตั้งแต่ผ่าโอ้โหยาวเลยเดินยาวตั้งแต่ ต้นยันสุดจุฬามามาถึงจุฬาได้เลยภูมิใจปลื้มใจโอ้โหแบบ แบบหาที่สุดไม่ได้เลยในชีวิตจริงๆนะพูดก็พูดจริงป้านี่โอ้โหใครไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนก็ไม่รู้แหละ สำหรับตัวป้าเนี่ย ป้าจะรักโรงพยาบาลจุฬามาก <laughs> จะพูดคำนี้ขึ้นมาเลยขอขอบพระทัยในพระ มหากรุณาธิคุณที่ท่านทรง เมตตาแก่ประชาชนค่ะ ที่ทำให้แบบชีวิต การเป็นอยู่ของเราเนี่ยดีขึ้นป้าป้าภูมิใจไง ป้าปลื้มใจ